สนใจปั๊ม จี พี ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็อยู่กับเกม PES ยี่สิบเอ็ด Mobile ทุย <laughs> Mobile ก็แย่แล้ว PES ยี่สิบเอ็ด เกม พี ซี Console นะครับผม วันนี้จะมาเปิด เปิด เปิดนะฮะ มีแพ็กเกจเปิดแล้วนะครับสำหรับอ่า PES ยี่สิบเอ็ดนะผม ก็จะเป็นบล็อก บล็อกดอ แล้วก็ special บล็อกดอก็จะเป็นเอ่อ เป็นสามร้อยทองนะครับผม เป็นบล็อกดอเบอร์ไวนะฮะ Club Series หรือบอก Club Star ดิ Club Star Worldwide นะครับ นักเตะก็เอ่อบอลดำสามสิบคนว่ะ ก็อาเกโรวอลิซอนนะฮะ ประมาณนี้ ชุดนี้คิมมิกว่ะ เอาวะ หน้าตาแต่ละคนก็อัปเดตหลายคนอยู่นะเดือยังก็อัปเดตนะฮะ ลูกากูอย่างเงี้ย <laughs> มันดูแปลกๆนะลูกากู นะ โอเค โอเค นะผมมันเป็นบล็อกดอชุดแรกของ PES ยี่สิบเอ็ด เลยนะฮะ ถ้าเป็น PES Mobile เนี่ยล่าไปแล้วจริงๆ ตามหา best player นะ อันนี้ยังยังยังครับผม ไม่มีเปิดฟรีนะ เงินก็ไม่ค่อยจะมีด้วย แล้วก็ Special Agent นะฮะ ก็จะเป็น Club Star Worldwide อันนี้เป็นแบบ แบบใช้ทองเปิดนะฮะ อันนี้ใช้ทองเปิด จะไม่เปิดแล้วกันนะ บอลดำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีเมสซี่ คริสเตียโน่นะฮะ นักเตะหนึ่งร้อยคน ประมาณนี้ นะครับผม คริสเตียโน่ เมสซี่ ด้วยตันเท่าไหร่วะเนี่ย อืม โอเค แต่วันนี้ที่ผมจะมาเปิดก็คือ Player of the Week ของ Worldwide นะครับผม Player of the Week ของ Worldwide ตัวนี้ เปิดฟรีสามครั้ง ทุยเปิดฟรีก็แย่แล้ว <laughs> นะโควต้าเปิดสามครั้งครับผม มีซาร่าฮะ ฟาเกาประมาณนี้ครับผม นะ ริชาริสัน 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 เชี่ย บอลทอง เชี่ย บอลทองมีสองคนว่ะ ชิบหายแล้วทีนี้ นะ เราต้องการนักเตะ แบบโหดๆ ไปเสริมแกร่งในแดนหลัง นะ มา รอบนี้เป็นฟีเจอร์ชุดแรกจริงๆ <laughs> ฟีเจอร์ Player of the Week ชุดแรกเลยนะฮะ โอ้โห นะ ตามที่ข่าวหลุดออกมาไม่ใช่นะ อันนั้นเป็นอะไรสักอย่างอะนะ อันนี้เป็นชุดแรกเป็น Player of the Week นะครับผม การ์ดเขียว การ์ดเขียว เขียวแบบเขียวเข้มอะ เขียว เขียวเข้มเข้มอะนะฮะ ถ้าตันเปสิบเก้าจะเป็นอ่อนๆนะ อันนี้ออกเข้มเลยนะฮะ ซาร่าวะ ซาร่าฟันเกาด้วยชาลิสันวะ ไปครับผม ต้องจัด ต้องจัด สามครั้งฮะ ลุย ลุย นะฮะ ฟิว ไปดิ ไปดิ ฟิวดิ นี่ อืม มา เฮ้ย อังกฤษเลยเหรอ เฮ้ย อังกฤษมีหลายคนที่ผ่านแล้ว เท้าขวา โอ้ ไม่น่าใช่ว่ะ เฮ้ย ไม่น่า เลสเตอร์ อ๋อ โอ้ ผมลงเพจไว้แล้ว ผมลงไว้แล้ว ผมลงพวกทีม พวกเสื้อโลโก้ไว้หมด ไว้ไปหมดแล้วนะ ก็ว่าอยู่ทำไมเลสเตอร์มาไงนะครับผม ผมลง option ไว้แล้วนะฮะ โอเค เสื้อแมนยู โอเคฮะ ไปเปลี่ยนก่อนวะ อยากเอามาดริดวะทุกคน อยากใช้เสื้อมาดริดวะ นี่ไง นี่ไง มาแล้ว ต้องเป็นมาดริดวะ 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 หาตั้งนานเชี่ย ไม่ค่อยได้เปลี่ยนทีมเลย ไม่ค่อยได้เล่น อยากได้มาดริด โอเค นี่ไง มาแล้ว มาดริดแล้ว ไป ไปเปิดบอล ไปเปิดบอลกัน ดีกว่า เปิดต่อ เปิดต่อฮะ อยากใส่เสื้อมาดริด อยากใส่เสื้อมาดริดฮะ ไปลุยครับผม อาจจะดูเสียเวลา เพราะว่าผมก็ยังงงๆอยู่ <laughs> จริง ยังงงๆอยู่เหมือนกัน นะ ซาร่า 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 มา ซาร่าต้องมาแล้ว โอ้โห ไปไหนวะน่ะ จบแล้ว โอ้โห บอล อื้อหือ เชียร์แล้วไง บอลทองจบเลย เป็นบอลทองจบเลยฮะ แต่เหมือนรายละเอียดมันจะละเอียดกว่าเดิมนะทุกคน พวกเสื้อพวกอะไรเงี้ย เหมือนจะมันจะดีดีกว่าปีที่แล้วอะนะ อาจจะเป็นหน้าการ์ตูนแต่ดูเสื้อดิ ละเอียดขึ้นนะ เอ้า เชียร์แล้วไง แต่ option นี้ไม่ค่อยดีว่ะทุกคน ตามมาดริดมันไม่ชัดว่ะ ต้องไปลง option ใหม่วะเนี่ย แต่ก็ได้อยู่ ไปฮะ ครั้งสุดท้ายแล้ว ครั้งสุดท้ายแล้ว อังกฤษครับผม ซาร่า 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 โอ้โห ซ้ำปะเนี่ย โอ้โห โอ้โห เลย เกินไป โอ้โห ตัวซ้ำ โอ้โห ไม่คุ้ม ไม่คุ้มเอาซะเลยนะฮะ โอ้โห มาถึงก็ได้ตัวซ้ำเลยว่ะ เชี่ยอะไรเนี่ย เชี่ยอะไรเนี่ย เสื้อมาดริดก็เอาเรื่องอยู่นะ ก็สวยนะ ก็สวยนะ อื้อหือ แต่เป็นตัวซ้ำว่ะ ทุกคน นะฮะ จัดเข้าทีมดีกว่า ไปจัดเข้าทีม ดีกว่า มันมาแค่สองคนน่ะ ดูทีมผมดิ <laughs> ดูทีมผมดิ เชี่ย สองคนเมื่อกี้ โอ้โห เป็นกองกลางซะ โอ้ กองกลางหมดเลย นะ เป็นกองกลางหมดเลย เวียนเอ้ย เป็นกองกลางหมดเลยฮะ อือหือ เป็นกองกลางหมดเลยว่ะ จัดยังไงอะทีเนี้ย <laughs> จัดไม่เป็นเลยไม่กองกลางหมดเลยอะนะฮะ โอ้โห จบเลยชีวิตนะผม จบเลยฮะ โอเคทุกคน ประมาณนี้นะ ก็ประมาณนี้ นะครับผม โอเคทุกคน เปิดมาสามครั้งได้ตัวซ้ำ มาหนึ่ง <laughs> แล้วก็กลางรับอีกหนึ่งนะฮะ โอ้โห โอ้โห ยังไม่ได้เล่นนะทุกคนจัดทีมก่อน ช่วงนี้ขอเปิดบอลจัดทีมก่อนนะ ยังไม่ค่อยได้เล่นนะครับผม อีเวนต์ก็เยอะ อีเวนต์นะนี่เพียบเลย เนี่ย อีเวนต์ก็เยอะนะ อ้าวหมุนนานว่ะ หมุนนานว่ะ นี่ไงมาละ เยอะ อีเวนต์ แต่ก็ยากอยู่แต่ละอัน ค่อนข้างยาก ค่อยมาเก็บ ค่อยมาเคลียร์ ถ้ามีเวลานะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้ฮะ หมดไปสามร้อยทอง ก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่รอบนี้นะฮะ โอเคนะผม ส่วนรอบหน้าวันจันทร์นะผม วันจันทร์มี club selection นะฮะ ลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลมา เดี๋ยวมาเปิดนะครับผม โอเคนะฮะ ส่วนใครจะปั๊ม จี พี ก็ทักมาในเพจนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย let's go.